Hello Hello อาหารเช้ามื้อนี้ของเด็กน้อยจ้า ไข่ตุ๋นสลัดทูน่าและไก่เกาหลีจ้า ทำง่ายๆไปลงมือกันเลย
อ่าอันนี้เอาน้ำใส่กระทะค่ะ ขึ้นตั้งไฟไว้แล้วค่ะ แล้วก็เอาตะแกรงมาห้องค่ะ เดี๋ยวเราสิตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เมนูแรกที่สิเฮ็ดก็คือไข่ตุ๋นนะคะเฮ็ดให้อีหลาใหญ่เนาะค่ะ เมนูแรกเลยค่ะ จะตุ๋นไข่ค่ะ อีหลาใหญ่ขอมา ขอไข่ตุ๋นสี่ฟองว่าซั่นตุ๋นซื่อๆนี่แหละค่ะบ่ต้องใส่หยัง ตุ๋นเฉพาะไข่ไม่ต้องใส่เนื้อหรือว่าใส่อะไรนะคะ ตุ๋นไข่ใส่น้ำนี่แหละ อีหลาเพิ่นก็สิมีโปรแกรมควบคุมอาหารเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นจะกินหนักๆนัวๆกินแป้งกินอิหยังคักๆกินน้ำตาลกินหวานๆแล้วมื้อถัดมาเพิ่นก็สิมีวิธีควบคุมของเพิ่นนี่แหละก็สิได้ตุ๋นไข่ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลืองนี่แหละ แล้วก็น้ำสะอาด แค่นี้ค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอาขึ้นขึ้นนึ่งเด้อค่ะ อ่า โอเคค่ะเราก็ตุ๋นไข่ถิ่มไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเมนูต่อไปเลยค่ะ เตรียมผักรวมค่ะ เราจะมาทำสลัดทูน่ากันนะคะ อันนี้เมนูนี้อีหลาน้อยขอมาค่ะ นี่จะเป็นทูน่ากระป๋องนะคะ ก็สิเฮ็ดแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ พอดีกับข้าวอย่างอื่นเสร็จ พวกเด็กๆออกมากินกะ ตัวสลัดนี่ก็เสร็จโตพอดีเนาะค่ะ อ่ะโอเค ใส่ทูน่าลงไป คนค่ะบาดนี้ ทูน่านี่ก็เฮ็ดเคยเฮ็ดเบิ่งแล้วเนาะเฮ็ดง่ายๆวันนี้ก็จะใส่น้ำสลัดลงไป น้ำสลัดสำเร็จรูปนี่แหละ <coughs> ใครทำน้ำสลัดอร่อยทำเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าข่อยสะดวกแบบนี้ทั้งอีหลาใหญ่เพิ่นก็ว่าบ่ซีเรียสนำครีมแบบไหนก็ได้ อันนี้เลือก low fat มาให้เพิ่น low fat ก็หวานมันคือเก่าล่ะสู แต่มัน low fat หม้องใดรสชาติก็ยังหวานมันอยู่ อืม ผสม ให้มีรสชาติ ทูน่าในน้ำเกลือมันก็จะนัวแล้วบ่ต้องเติมหยัง นี่ หวานจากผัก นัวจากปลาทูน่า มันจากครีมสลัด โอเคค่ะ เดี๋ยวเราสิเอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ ให้เพิ่นเซ็ตตัวไว้เนาะค่ะ กับข้าวอย่างอื่นเสร็จตัวนี้ก็จะพอดีกินได้แหละเย็นๆชื่นใจเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมกับข้าวอย่างอื่นต่อเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อไก่เด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหมักทอดกันค่ะ ใส่รสดีลงไป อันนี้หมักแบบข่อยหมักเด้อ แนวใดมักจั่งใดก็ตามมักเลย ตามด้วยแป้งทอดกรอบจ้า น้ำเย็นนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำเย็นๆด้วยค่ะ เวลาทอดมันจะได้กรอบๆ อ่ะผสมให้เข้ากัน สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะ แล้วแต่เลยอ่ะหมักทิ้งไว้ค่ะหมักทิ้งไว้คราวหนึ่ง บ่ได้หมักทิ้งไว้โดนดอกคราวเดียวค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งไข่ตุ๋นกันค่ะน่าจะสุกแล้วเนาะถ้าไข่สุกแล้วเราจะได้เอาไก่ขึ้นทอดค่ะ โอเคค่ะบัดนี้เราก็มาเบิ่งไข่ตุ๋นเราค่ะน่าจะสุกแล้วเนาะแหม อันนี้ก็จะตุ๋นไฟอ่อนๆนะคะถ้าตุ๋นไฟอ่อนเนี่ยหน้าเพิ่นจะเนียนนะคะเพิ่นจะบ่ฟูเนาะสุกแล้วเดี๋ยวเราก็สิเอาไข่ตุ๋นมาพักไว้แล้วก็สิเอาไก่มาทอดค่ะบัดนี้ ปึ๊บอ่า ได้แล้วจ้า หนึ่งเมนู โอเคค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะรอน้ำมันร้อนเนาะค่ะเดี๋ยวเอาไก่ลงค่ะ เอาไก่ลงเลยจ้าน้ำมันร้อนแล้ว ไก่มื้อนี้สิใส่จะเป็นส่วนเนื้อเด้อค่ะใช้เนื้อส่วนสะโพกเนาะค่ะ ปกติสิมักทอดปีกเนาะแต่ว่ามื้อนี้ใส่เป็นเนื้อล้วนๆเลย ไก่ก็เริ่มสุกแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวตักขึ้นพักไว้ค่ะบัดนี้ มีแนวสิเว้าให้ฟังค่ะ <laughs> ตอนใส่เครื่องผสมน้ำซอสลืมเปิดกล่องโอเคค่ะมีซอสพริกซอสมะเขือเทศน้ำมันงาด้วยค่ะแล้วมีกะน้ำมันหอยค่ะหรือว่าซอสหอยนี่แหละค่ะพริกป่นหรือว่าพริกหม่าล่าค่ะถ้ามีเขาบ่มีพริกหม่าล่าเขาเลยใส่พริกป่นเนาะค่ะสิเป็นซอสเปรี้ยวหวานเติมน้ำตาลนิดนึงค่ะวันนี้ก็ตั้งไฟอ่อนๆนะคะเคี่ยวให้เข้ากันค่ะ อ่าน้ำซอสเริ่มเดือดแล้วก็เดี๋ยวเราสิเอาไก่ลงไปคลุกค่ะชิมรสเบิ่งเด้อค่ะเปรี้ยวหวานเค็ม หรือว่าเอารสที่เรามัก ไก่ที่เราทอดไว้ค่ะ ลงไปคลุกน้ำซอสเลยค่ะ อ๋อลืมอันนี้งาขาวค่ะ ใส่งาขาวคั่วลงไป คลุกให้เป็นทั่วๆซอสมาค่ะ ง่ายปะค่ะเสร็จแล้วเด้ นี่แหละเอากับตัวลูกเอากับตัวลูกว่าเป็นไก่เกาหลีว่าซั่นแม่ซื้อมา <laughs> เรียบร้อยแล้วจ้าปิดแก๊ส ใส่จานจ้า ไก่เกาหลีฝีมือแม่ น่ากินอยู่เนาะ อ๋อลืมลืมอันนึงเดี๋ยวเด้อ นี่เด้ สลัดทูน่าค่ะ มื้อนี้ผักหน่อยเด้อค่ะ ผักเขาหน่อย ทูน่าหลาย <laughs> เอาจุกๆไปเลยค่ะ เฮ็ดให้เด็กน้อยก่อนนะคะคาบเช้าเดี๋ยว เมนูถัดไปก็สิเป็นของผู้ใหญ่ค่ะของคุณย่าแล้วก็ของข่อยนี่ล่ะ มาให้เด็กน้อยก่อน โอเคค่ะ เช้านี้ เช้านี้เมนูของเด็กค่ะ เรียบร้อยแล้ว สลัดคอนทูน่า ไข่ตุ๋น แล้วก็ไก่ซอสเผ็ดค่ะ เอาถ่าแต่เด็กออกมากินแล้วบัดนี้เด้อ ลงหน้าลงหลังค่ะเนี่ย ลืมใส่ต้นหอม อืม อ่า ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย เมนูเช้านี้ของเด็กๆค่ะ
และนี่ก็คือเมนูอาหารเช้าในวันหยุดของเด็กๆบ้านข้อยค่ะ บ้านใดกินแบบใดเอามาอ้างกันเบิ่งแหน่เด้อค่ะ ยามมื้อเช้าแบบนี้เนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ